บิ๊กตู่บินลัดฟ้าไปเบลเยียมห่วงช่วงไม่อยู่เกิดความขัดแย้ง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปีระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมนายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนเดินทางว่าให้อยู่กันดีๆนะส่วนช่วงที่ตนไม่อยู่ก็ไม่ห่วงอะไรเพราะเขามีคนทำงานอยู่แล้วมีการทำงานตามระบบนายกไม่อยู่ก็มีรักษาการแทนส่วนคนทำงานเขาก็ทำงานอยู่ทุกวันเพราะระดับนโยบายนายกก็ได้สั่งการไปหมดแล้วแต่ยอมรับว่าเป็นห่วงอย่างเดียวคือเรื่องปัญหาความขัดแย้งลดลงกันซะบ้างเถอะเสนอข่าวอะไรก็ให้เบาๆลงหน่อยเป็นสิทธิที่เขาจะพูดอะไรก็พูดได้ไม่งั้นมันจะมีผลต่อการทำงานในเวลานี้หลายอย่างมันจะต้องดำเนินการต่อ หนึ่ง สอง สาม ถ้าพูดกันแล้วมันขัดแย้งตลอดทุกเรื่องมันจะไปได้ยังไงล่ะวันเวลาที่เหลืออยู่มันก็มีเวลาไม่มากนักสำหรับรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างว่าไปตามนั้นหมดล่ะเมื่อถามถึงผลโพลของนิด้าที่ออกมาระบุว่าพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งพลเอกประยุทธ์และนายพีรพันธ์สารีรัตน์วิภาคจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่รู้หรอกใครทำก็ไม่รู้ใครทำใครตอบก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน